ใส่ไปอีกได้ไหมนอนได้ไหมโอเคแล้วได้แล้วครับ พอดูลูกชายผมออกคำสั่งนะครับฟังคำสั่งเขาจะสั่งให้นอน
แมปลงแมปแมปลง
คือแม่ที่เคยแมปพอแมปแล้วเราก็บอกนอนต่อ แบบนี้
แมปลง
แบบนี้เร็ว อยากอาบน้ำแล้วหนาว
เย็น
หนาวดิพอรู้ตัวต้องอาบน้ำก็ดื้อหน่อยถ้าร้อนนอนง่าย
ขา
เนี่ยแต่ตอนนี้เราบอกให้นอนลง สั่งต่อไม่ให้นอนลงเพราะคำสั่งบอกนอนลง
นอนลง
นอนลงนอนดีๆนอนลง
ยังบอกแกเลย
นอนลงอันนี้ฉีดน้ำให้ได้เลยครับผม
เอา
นอนดีๆนอนนานๆ
ที่ไหนก่อน
ครับฉีดได้เลยครับฉีดทั่วตัวได้เลย
หัวก่อนก็ดี
หัวก่อนดี
ครับเวลาคิดอย่าไปยืนตรงนั้นเผื่อเขาลุกไปมันจะโดนเราถ้าไปยืนอยู่ข้างหลังมันลุก
ครับ
สารถึง เนี่ย
พยายามเอามือลูบช้างด้วยครับได้สัมผัสครับ
อ้าว
อีกบอกวิธีแกล้างหน่อยอีก
ตาคืออะไร
ใกล้ชิดกันเลยใกล้ชิดเลยครับลูบตาลูบอะไรก็ได้หมด
รูปเนี่ยเหรอได้หมดเลยเหรอ
ครับผมลูบเลยครับให้เขารู้สึกว่าเรา
ล้างรินออกตรงขอบตาก็ได้
ให้เขามีความรู้สึกว่าเรา
เนี่ยได้เลยนะ น้ำไปที่ตาได้
ได้ครับ ไปตามตัวตามอะไรด้วยเอาเชือกเอาสายยางมัน
อ๋อโอเคโอเค